สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาพรีวิวหนังสือนะครับที่ชื่อว่าคู่มือสร้างอนาคตให้เป็นจริง Dr.Wayne Dyer นะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับมีทั้งหมด เก้า ข้อ วันนี้นะครับโอป้าจะแบ่งแยกเป็น อี พี แล้วกันนะครับ เพื่อให้ได้เนื้อหาเต็มๆกันนะครับ แล้วก็เจาะลึกถึงแก่นนะครับ และ อี พี นี้ครับก็เป็น อี พี แรกนะครับ หัวข้อแรก รู้ถึงตัวตนสูงสุดของคุณครับ Dr.Wayne Dyer นะครับ ท่านได้บอกไว้ว่าภายในตัวคุณเนี่ยมีความสามารถที่ทรงพลังอยู่แล้ว ที่จะสามารถกำหนดอนาคตที่คุณต้องการได้ รวมไปถึงการดึงดูดทุกสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิตคุณ แต่ว่าส่วนมากนะครับ เรามักจะติดกับความเชื่อที่พ่อแม่ สังคม โซเชียลมีเดีย ที่สร้างขึ้นมาว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่เชื่อเถอะว่าคุณจะต้องฝึกพูดคำนี้กับจิตใต้สำนึกของคุณครับ ฉันมีความสามารถอันประเสริฐ ที่จะสามารถบันดาลอนาคต และดึงดูดทุกสิ่งที่ฉันต้องการเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย การที่เราจะรู้ถึงตัวตนสูงสุด มันไม่ได้เกิดจากแค่การฝึกฝนทางกายหรือว่าอิทธิปาฏิหาริย์เท่านั้นนะครับ คุณควรจะเรียนรู้ว่าคุณมีทั้งร่างกายที่อยู่ในโลกทางจิตวิญญาณ และในโลกความเป็นจริง ทั้งสองอย่างนี้สามารถหล่อหลอมรวมกันได้ เรียกว่าความสามารถที่ทรงพลังทางจิตวิญญาณ และเมื่อคุณเนี่ยสามารถเข้าสู่ตัวตนคุณได้ คุณสามารถพัฒนาสู่การเป็นผู้ใหญ่ตระหนักรู้อย่างแท้จริง คุณสามารถเข้าถึงพลังที่แท้จริง คุณก็จะสามารถกำหนดอนาคตให้เป็นจริงได้ เราทุกคนจะต้องผ่านพัฒนาการสู่ความเป็นผู้ใหญ่ สี่ขั้นตอนอย่างน้อยนะครับ ข้อที่หนึ่ง นักกีฬา อันนี้เป็นคำเปรียบเปรยนะครับ ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเล่นกีฬาเพียงอย่างเดียว แต่ Dr.Wayne เนี่ยท่านได้เปรียบเปรยไว้ว่า การที่เราเนี่ยสนใจแต่รูปลักษณ์ภายนอกตลอดจนหน้าตาในสังคม อาชีพการงาน มันเป็นช่วงที่เราเนี่ยวัดคุณค่าและความสุขของเรา โดยรูปร่างหน้าตาในชีวิต และศักยภาพ ความสามารถของเราเพียงอย่างเดียว ไม่ได้คิดถึงอย่างอื่นเลย ความสามารถเหล่านั้นเป็นอะไรที่หลากหลายและเฉพาะตัว แต่เราเนี่ยวิ่งได้เร็วเพียงใด ขว้างลูกบอลได้ไกลแค่ไหนก็ตาม กระโดดได้สูงแค่ไหนก็ตาม หรือแม้แต่ขนาดของมัดกล้ามเนื้อของเรา เราตัดสินคุณค่าและรูปร่างของเราด้วยมาตรฐานที่เป็นความงาม ซึ่งขึ้นอยู่กับรูปร่าง ขนาดและองค์ประกอบ เช่น สีผม หน้าตา สิ่งเหล่านี้นะครับ เป็นอะไรที่เราสนใจ ตอนที่เราเนี่ยยังอยู่ในขั้นแรกของการพัฒนาสู่ความเป็นผู้ใหญ่ คือเราห่วงหน้าตาในสังคมอย่างมาก เอางี้ดีกว่า ถ้าเกิดว่าอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ นี่เป็นเวลาที่ดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะมีชีวิตอยู่ได้ ถ้าเกิดว่าเราได้รับการยอมรับจากสังคม กระแสแห่งการยอมรับทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเรามั่นคง เป็นที่รักและปลอดภัย นักกีฬาเป็นขั้นตอนที่เราสนใจอยู่แต่ผลงานของความสวยงาม มาตรฐานและความสำเร็จของเรา ข้อที่สอง การเป็นนักรบ เมื่อเราเนี่ยก้าวพ้นขั้นนักกีฬาไปแล้วนะครับ เราจะเข้าสู่ขั้นของนักรบที่เป็นช่วงที่อัตตาหรือว่าอีโก้เป็นใหญ่ในชีวิตของเรา เราจะต้องรู้สึกว่าจะต้องเอาชนะโลกให้ได้ เป็นที่หนึ่ง เป็นที่ยอมรับให้ได้นะครับ เพื่อให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของเรา ความหมายของคำว่าอัตตาก็คือ คิดถึงตัวเองว่าสำคัญที่สุด และแยกตัวจากคนอื่นๆ ซึ่งอาจจะเป็นคำย่อของ Earth Guide Only เฉพาะทางโลกนะครับ เพราะอัตตาเป็นตัวแทนของการชี้เฉพาะถึงตัวของเราในโลกทางวัตถุ คนที่มีขั้นตอนของนักรบนะครับ ที่ยึดมั่นในอัตตาหรือว่าอีโก้ จะต้องการข่มเอาชนะคนอื่นในการแข่งขัน ชอบท้าทายและแข่งขัน คนเหล่านี้นะครับจะยุ่งอยู่แต่กับเป้าหมาย และต้องการบรรลุชัยชนะในการแข่งขันกับผู้อื่น ขั้นที่อัตตาเป็นใหญ่ เป็นขั้นที่เต็มไปด้วยความกังวล การเปรียบเทียบ ความท้าทาย ความสำเร็จของเราเนี่ยจะต้องเอาชนะคนอื่น โดยไม่มีที่สิ้นสุด และคนที่อยู่ในขั้นตอนของนักรบ เขาจะนับความสำเร็จจากถ้วยเหรียญรางวัล ตำแหน่ง หน้าที่ การงานอะไรต่างๆนะครับ ที่เป็นรางวัลของชีวิต สำหรับนักรบนะครับ เชื่อว่าเวลามีค่าดุจทอง ทรัพย์สินเงินทองคือทุกสิ่งทุกอย่าง และแน่นอนว่าชัยชนะเนี่ยก็คือทุกสิ่งทุกอย่าง ชีวิตคือการต่อสู้ คนที่อยู่ในขั้นนักรบนะครับ จะหายใจเข้าออกเป็นเรื่องของสถานะและตำแหน่งในสังคมที่สูงมากๆ การยอมรับความท้าทาย การเป็นที่หนึ่ง และมีชัยชนะสำคัญมากๆกับตัวเขา เพราะฉะนั้นการแสดงให้คนอื่นเห็นความเก่งกล้าของตัวเอง เป็นหัวใจสำคัญของช่วงชีวิตที่อัตตาเป็นใหญ่ นี่เป็นเวลาที่เราจะพยายามทำในสิ่งที่นักรบในสงครามทำกันก็คือ ต้องเอาชนะและยึดดินแดนให้ได้ การตรวจดูว่าคุณก้าวพ้นขั้นนักรบนี้หรือเปล่า ทำได้โดยทดสอบว่าอะไรเป็นแรงขับเคลื่อนสำหรับชีวิตคุณ ถ้าคำตอบคือการทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะเท่านั้น ความท้าทายในชีวิตเพื่อให้เหนือกว่า เพื่อทรัพย์สินเงินทอง หน้าที่การงานและตำแหน่ง และการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลา แสดงว่าคุณยังอยู่ในขั้นของนักรบ บางทีคุณอาจจะต้องเข้าๆออกๆจากนักรบและนักกีฬา มีแต่คุณเท่านั้นที่จะรู้ว่าอะไรขับเคลื่อนชีวิตของคุณ ข้อสามครับ รัฐบุรุษ ขั้นรัฐบุรุษนะครับ เป็นช่วงชีวิตที่เราฝึกอัตตาให้เชื่องลง และเปลี่ยนความรู้สำนึกในชีวิตของเราให้ดีมากขึ้น ในขั้นนี้เราต้องการค้นหาว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนอื่น คือเริ่มมองหาคนอื่นมากขึ้น คิดที่จะช่วยเหลือคนอื่นมากขึ้น เราสามารถที่จะถามไถ่เรื่องราวของคนอื่นมากขึ้น ด้วยความสนใจจริงๆ ไม่ใช่ว่าต้องเอาชนะ แทนที่จะเฝ้าคิดถึงตัวเองเพียงอย่างเดียว ซึ่งต่างจากนักรบ นักรบเนี่ยคิดถึงแค่ตัวเอง แต่รัฐบุรุษนะครับ คิดเพื่อคนอื่น ในขั้นนี้นะครับ เราเริ่มที่จะเรียนรู้ว่าเป้าหมายสำคัญในชีวิตคือการให้มากกว่าการรับ วงเล็บนะครับ แต่การรับเนี่ยก็เป็นเรื่องดีนะครับ ไม่ใช่ว่าให้อย่างเดียวแต่ไม่รับนะครับ แต่ว่ารัฐบุรุษเนี่ยคือเขาเน้นไปที่การให้ ขั้นที่อยู่ในขั้นของรัฐบุรุษนี้จะต้องการบรรลุสิ่งที่ต้องการ และบางทีก็ทำตัวอยู่ในขั้นนักกีฬาอยู่บ้างในบางครั้ง ยังไงก็ตามครับ ความต้องการที่อยู่ลึกในใจก็คือ รัฐบุรุษเนี่ยเขาต้องการช่วยเหลือคนอื่น คือก้าวไปไกลมากกว่าตัวตนของตัวเองครับ เราไม่สามารถบรรลุอิสรภาพที่แท้จริงได้ตราบใดก็ตามที่เราเนี่ยยังไม่อาจที่จะปราบอัตตาให้เชื่อง และหลุดพ้นจากความเห็นแก่ตัว คือขั้นตอนนี้นะครับ รัฐบุรุษเนี่ยเขาจะพยายามเอาชนะอีโก้ของตัวเองให้ได้ ที่จะคิดถึงแค่ตัวเองเท่านั้น ลองถามตัวเองว่าเวลาที่คุณเนี่ยรู้สึกโกรธ หงุดหงิด ไม่ได้ดั่งใจ เป็นเพราะว่าคุณรู้สึกถึงอีโก้ของคุณมันถูกกระทบใช่หรือเปล่า ถ้าคุณสามารถปล่อยวางความคิดเกี่ยวกับตัวเองได้ ไม่มีความคิดเห็นกับตัวเองนานพอ นั่นแหละครับ คือช่วงเวลาที่คุณมีอิสรภาพ การก้าวจากขั้นนักรบไปสู่ขั้นรัฐบุรุษเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะมีอิสรภาพมากในการคิดของชีวิต แน่นอนว่าก่อนที่คุณจะก้าวขึ้นมาอยู่ในขั้นนี้อาจจะต้องฝึกมากๆ เพราะการทำให้อีโก้มันเชื่องลง หรือว่าคุณเนี่ยเป็นเจ้านายของอีโก้ มันทำยากมากๆ เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องฝึกให้มาก ขั้นของรัฐบุรุษนะครับ เป็นขั้นของการรับใช้ผู้คน ยินดีกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของตัวคุณ รู้สึกปิติยินดีมากเป็นพิเศษนะครับ ในขั้นนี้คุณจะอยู่ใกล้ชิดกับตัวตนสูงสุดของคุณมากที่สุด แรงขับเคลื่อนสำคัญในชีวิตของคุณ ไม่ใช่การเป็นคนที่มีอำนาจเท่านั้น มีเสน่ห์หรือว่ายิ่งใหญ่ หรือว่าต้องเอาชัยชนะเพียงอย่างเดียวเหมือนกับขั้นนักรบนะครับ คุณได้เข้าสู่อาณาจักรแห่งความสงบภายในตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือทำอะไรก็ตาม มันจะมีแค่การช่วยเหลือผู้อื่นเท่านั้น ที่ทำให้พบกับความสุขสูงสุด ตามที่คุณเนี่ยก็เคยใฝ่หาเช่นเดียวกัน และแน่นอนครับว่ารัฐบุรุษเนี่ยมองทุกอย่างไปไกลกว่าตัวตนของตัวเองนัก ขั้นสุดท้ายครับ ขั้นที่สี่ จิตวิญญาณ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะมีอายุเท่าไหร่ หรือว่าทำงานในตำแหน่งหน้าที่ใด เมื่อคุณเข้าสู่ขั้นสูงสุดของชีวิตคือขั้นที่สี่ คุณจะเริ่มรู้จักสัจธรรมสูงสุดที่อยู่ภายในตัวคุณ จิตวิญญาณของคุณครับ เมื่อคุณรู้จักมันแล้วก็เท่ากับว่า คุณกำลังเดินทางไปสู่การเป็นผู้ร่วมสร้างโลกทั้งหมดของตัวคุณ คุณปรารถนาอะไรล่ะ ก็จะเป็นตามนั้น คุณจะรู้ว่าคุณจะต้องจัดการกับเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตคุณอย่างไร คุณจะเริ่มมีส่วนร่วมในการสร้างมันอย่างไร ขั้นจิตวิญญาณนะครับ เป็นขั้นที่รู้ว่าที่ที่เรียกว่าโลกนี้ไม่ใช่บ้านของคุณ คุณรู้ว่าคุณเนี่ยไม่ใช่นักกีฬา ไม่ใช่นักรบ ไม่ใช่รัฐบุรุษ แต่คุณเป็นพลังงานสากลที่ไร้ขีดจำกัด และเป็นอมตะ ซึ่งมาอาศัยอยู่ในร่างกายนี้เพียงชั่วคราวเท่านั้น คุณรู้ว่าไม่มีอะไรตาย เพราะว่าทุกๆสิ่งเป็นพลังงานที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา คุณจะถูกดึงเข้าไปสู่โลกภายในของคุณอย่างแนบแน่น ในฐานะจิตวิญญาณที่อยู่คู่กับร่างกายอย่างแท้จริง คุณจะเลิกวิตกกังวล และเริ่มที่จะรู้จักปล่อยวางร่างกายนี้ คุณจะกลายเป็นผู้สังเกตโลกของคุณ และคุณก็จะเข้าสู่มิติแห่งการรับรู้ชนิดอื่นมากกว่ามนุษย์ปกติ พลังอำนาจอันไร้ขีดจำกัดที่อยู่ข้างในนี้ไม่ได้มีแค่เฉพาะในตัวคุณเท่านั้น แต่มันมีอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างของโลกใบนี้ ทุกคนที่มีชีวิตอยู่และที่ล่วงลับไปแล้ว คุณจะเริ่มเข้าใจว่ามันจะเป็นอย่างไร ก็ต่อเมื่อคุณอาจจะไม่มีตัวตนในโลกใบนี้ไปแล้ว ในการก้าวขึ้นไปอยู่เหนือมิติทางโลก คุณจำเป็นต้องรู้จักที่จะปล่อยวางจิตใจให้ได้ดั่งใจ ด้วยการค้นหาต้นกำเนิดของพลังงานอันไร้ขีดจำกัด ที่ทำให้ปอดของคุณขยายตัว ทำให้หัวใจคุณเต้น เส้นผมคุณยาวขึ้นโดยอัตโนมัติ ทำให้คุณเนี่ยสามารถเรียนรู้อะไรก็ตามที่เป็นไอเดียใหม่ๆ พลังงานที่คุณเป็นผู้จัดการกับรายละเอียดเหล่านี้ทั้งหมด คุณสามารถควบคุมมันได้ ดวงวิญญาณที่เป็นคุณไม่ได้ถูกจำกัดด้วยขอบเขตทางอัตตาทางร่างกายแม้แต่น้อย พลังงานของคุณจิตวิญญาณของคุณ มันไม่มีขอบเขต ไม่มีรูปร่าง ไร้ที่สิ้นสุด ไร้เขตจำกัด ในขั้นนี้คุณจะรู้จักแหล่งกำเนิดแห่งชีวิตที่แท้จริง จิตวิญญาณที่แท้จริงของคุณ แม้ว่าคุณจะถูกสอนมาให้เชื่อในแบบอื่น ในโลกความเป็นจริงก็ตาม เมื่อคุณมาถึงขั้นที่สี่นี้แล้ว ขั้นของจิตวิญญาณ คุณจะมีชีวิตในแบบที่เรียกว่าอยู่ในโลกใบนี้ แต่ไม่ใช่ของโลกใบนี้ พลังงานที่เป็นตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะเรียกอะไรก็ตาม เกี่ยวกับสิ่งนี้ เช่น จิตเดิมแท้ วิญญาณ แน่นอนครับว่าทั้งหมดนี้มันไม่มีวันตาย และไม่เคยตายมาเลยตั้งแต่อดีตชาติ คนส่วนมากคิดว่าโลกของวิญญาณเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และพวกเขาจะรู้จักมันได้ก็ต่อเมื่อตายไปแล้ว คนส่วนใหญ่จะถูกสอนมาว่า ตัวตนสูงสุดจะเป็นอะไรที่ไม่อาจรับรู้ได้ ในขณะที่เราเนี่ยยังติดอยู่กับร่างกายบนโลกใบนี้ แต่ยังไงก็ตามครับ วิญญาณเป็นสิ่งที่เป็นปัจจุบันขณะ มันอยู่ในตัวคุณเสมอในขณะนี้ ณ ตอนนี้ และพลังงานนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะรับรู้มันในท้ายที่สุด แต่มันก็คือตัวคุณที่นี่ และเดี๋ยวนี้ ขณะนี้ แม้ว่าสมองซีกซ้ายของเราซึ่งเป็นซีกที่ใช้เหตุผล และจะถูกฝึกมาให้เชื่อว่าเมื่อใครสักคนตายไป วิญญาณของเขาก็จะหายไป แต่ความเป็นจริงก็คือ คุณไม่สามารถทำลายพลังงานให้สูญหายไปได้ ตัวตนสูงสุดของคุณก็คือดวงวิญญาณที่อยู่ในตัวคุณณขณะนี้ ตอนนี้ พลังงานที่เคยเป็นปิกัสโซไม่ใช่ร่างกายของเขา พลังงานที่เคยเป็นเชคสเปียร์ก็ไม่ใช่ร่างกายของเขา ความรู้สึกภายในและอัจฉริยภาพแห่งการสร้างสรรค์ต่างหาก ที่อาศัยร่างกายเหล่านั้นและเป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานลงบนผืนผ้าใบและกระดาษ จนพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยโด่งดัง พลังงานเหล่านี้อยู่ภายในตัวคุณอยู่แล้ว คุณสามารถปรับคลื่นให้เข้าหามันได้ ถ้าคุณต้องการที่จะรู้จักมันจิตวิญญาณที่แท้จริงของคุณ และเมื่อคุณทำได้ คุณจะหลุดพ้นจากขอบเขตอันจำกัดของโลกใบนี้ และเข้าสู่มิติใหม่อันไร้ขีดจำกัด ที่จะยอมให้คุณสร้างและดึงดูดทุกสิ่งที่คุณต้องการ หรือว่าอยากจะได้ทุกอย่างตามที่คุณปรารถนา แต่ในขั้นตอนนี้ขั้นตอนที่สี่ขั้นของจิตวิญญาณ คุณจะต้องปล่อยวางความยึดมั่นครับ ที่มีต่อความรู้สึกในสิ่งที่คุณเรียกมันว่าร่างกายของคุณ การปล่อยวางนี้จะตามมาด้วยการรับรู้ว่ามีคนเฝ้าสังเกตที่รับรู้ความคิดและทุกสิ่งรอบตัวคุณตลอดเวลา มันอยู่ภายในตัวคุณครับ สิ่งนี้อาจจะเรียกว่าจิตใต้สำนึกสำหรับบางคนที่เรียกมัน บางคนก็เรียกว่าจิตเดิมแท้ และทั้งหมดนี้เป็นตัวการที่แท้จริงของโลกทางกายภาพคุณ การรับรู้ตลอดจนความตั้งใจที่จะเข้าสู่มิติใหม่นี้ เป็นการเริ่มต้นในการฝึกที่จะดึงดูดสิ่งที่คุณจำเป็นและต้องการในโลกทางกายภาพให้เข้ามาหาคุณ ถ้าตอนนี้คุณยังไม่สามารถปล่อยวางความยึดมั่นในโลกทางวัตถุได้ และยังไม่เชื่อว่ามีโลกอื่นมากกว่าโลกปกติ แปลว่าคุณได้ละทิ้งความสามารถอันน่าอัศจรรย์ในตัวคุณ ซึ่งเป็นสาเหตุของการรับรู้ในโลกที่คุณยึดถือมาอย่างเหนียวแน่น การรู้ว่าคุณมีตัวตนที่สูงกว่านี้ เป็นสากลและอมตะ จะพาคุณไปสู่โลกที่มีอิสรภาพมากขึ้น และเข้าสู่หนทางแห่งการบันดาล ให้หัวใจคุณได้ทุกอย่างตามปรารถนาที่คุณปรากฏ คุณลองพิจารณาดูว่าโลกทางกายภาพที่คุณมองเห็นรอบๆตัวคุณ รวมทั้งร่างกายของคุณ อะไรเป็นสาเหตุของทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเห็น ลองพิจารณาดูว่าคุณเป็นใคร และใครเป็นคนดูและสังเกตทุกสิ่งทุกอย่างในตัวคุณ ใครเป็นชั้นที่มองไม่เห็นด้วยตาเนื้อที่อยู่ในโครงร่าง ในกระดูก และในเส้นเลือด การที่คุณจะรู้จักตัวเองได้อย่างแท้จริงนั้น คุณจะต้องเข้าใจว่าทุกสิ่งที่คุณเห็นรอบตัวคุณ เป็นผลลัพธ์ของอะไรบางอย่างในโลกที่คุณมองไม่เห็นก็คือจิตวิญญาณ และอะไรบางอย่างนั้นก็คือโลกของทางวิญญาณ เวลาที่คุณมองเห็นต้นโอ๊กใหญ่ต้นหนึ่ง ลองถามตัวเองว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้นโอ๊กนั้นเป็นอย่างที่คุณเห็น มันเริ่มต้นจากเมล็ดโอ๊กเล็กๆ ที่เติบโตขึ้น เป็นต้นไม้ที่ใหญ่และแข็งแรงครับ ความคิดที่เป็นเหตุผลของคุณบอกว่าจะต้องมีอะไรบางอย่างคล้ายๆกับต้นไม้อยู่ภายในเมล็ดโอ๊กนั้น แต่เมื่อคุณแกะเมล็ดโอ๊กออกมา คุณจะไม่พบอะไรที่คล้ายต้นไม้เลย สิ่งที่คุณพบมีเพียงแค่ก้อนสีน้ำตาลที่ค่อนข้างร่วน และถ้าเกิดว่าคุณดูก้อนสีน้ำตาลนี้ให้ละเอียดขึ้น คุณจะพบผงเล็กๆ ซึ่งจะเล็กลงไปเรื่อยๆ จนทั้งหมดกลายเป็นโมเลกุลของเมล็ดโอ๊กในที่สุด และเมื่อคุณเจาะลึกลงไปอีก คุณจะพบอะตอม อิเล็กตรอน และอนุภาคที่เล็กกว่าอะตอม มีเพียงแต่คลื่นพลังงานทั้งหมดที่ไปไปมาๆอย่างลึกลับในเมล็ดโอ๊ก คุณอาจจะสรุปได้ว่าเมล็ดโอ๊กและต้นโอ๊กมีผู้สร้างที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ และเรียกโดยพวกเราที่จำเป็นต้องพูดถึงมันว่าจิตหรือวิญญาณ ดังนั้นต้นกำเนิดของทุกอย่างจึงเป็นความว่างเปล่า เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในมิติที่สามารถจับต้องได้ โลกที่มองไม่เห็นซึ่งเป็นต้นกำเนิดของเรา แน่นอนว่ามันมีสาเหตุมาจากการมีตัวตนของคุณด้วย ลองสังเกตตัวคุณอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ดูครับ แล้วคุณจะพบว่าคุณไม่ใช่ผลงานสร้างสรรค์ของตัวเอง หลักการของเรื่องจิตวิญญาณก็คือ คุณมีมันเพียงดวงหนึ่ง ซึ่งไม่มีความสำคัญอะไรมากกับชีวิตประจำวัน แต่มันอาจจะมีความสำคัญมากหลังจากที่ร่างของคุณตายไปแล้ว และแน่นอนว่าจิตวิญญาณนี้เป็นอมตะและจะไม่สูญหาย และไม่สามารถขจัดให้สิ้นไปได้ จุดมุ่งหมายในชีวิตของคุณก็คือ การเป็นผู้สร้างร่วมกับธรรมชาติ และตักตวงทุกสิ่งที่มีคุณค่า และความหมายบนโลกใบนี้ที่เราเรียกว่าบ้าน ซึ่งที่จริงเป็นแค่เพียงทางผ่านสำหรับเรา เราทุกคนล้วนถูกปรับสภาพให้คิดหรือว่าทำในลักษณะที่กลายเป็นอัตโนมัติ ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม เราจะต้องหาทางทำให้เราพ้นจากสภาพเช่นนี้ให้ได้ ถ้าเราต้องการเข้าไปถึงตัวตนสูงสุดของเรา คุณมั่นใจได้เลยว่าอัตตาของเราหรือว่าอีโก้จะไม่ชินกับการกระทำที่จะเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของเรา การยอมลดความสำคัญของอัตตาเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเข้าไปสู่ตัวตนที่สูงขึ้น ก็เหมือนกับว่าพยายามเอาศีรษะยืนต่างเท้า อัตตาไม่มีวันยอมหลีกทางออกไป เพื่อให้จิตวิญญาณเป็นใหญ่กว่า เหมือนกับการที่เราไม่อาจจะใช้ในตามองดูตัวเองได้ คนส่วนมากอยากจะมีตัวตนสูงสุด แต่ว่าก็ขัดแย้งกับอัตตาของตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องหาทางปลดปล่อยความคิดของคุณ ให้หลุดออกจากข้อจำกัดทางร่างกายและความคิดให้ได้ ในขั้นของอัตตา คุณมองตัวเองเป็นบุคคลที่หนึ่ง ที่แยกตัวออกจากคนอื่น แต่ในการก้าวให้พ้นขั้นนี้คุณจะต้องเริ่มมองตัวเองในฐานะมนุษย์เหมือนคนอื่นซึ่งไม่ได้แยกต่างหากออกไป พูดง่ายๆก็คือ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เชื่อมโยงกับคนอื่น แต่เป็นคนที่แตกต่างจากคนอื่นอย่างแท้จริง ซึ่งจำเป็นจะต้องพิสูจน์ตัวเองและแข่งขันกับคนอื่น คุณจะไม่สามารถทำให้ตัวเองเป็นในสิ่งที่หัวใจคุณปรารถนาได้ การบันดาลอนาคตให้เป็นจริงไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับการได้รับในสิ่งที่อยู่ไกลออกไป มันเป็นเรื่องของการดึงดูดที่มีอยู่แล้ว และแน่นอนว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งในจิตวิญญาณ ถ้าคุณยังคงทำตัวแปลกแยก สิ่งที่คุณอยากจะเป็นจะไม่มีทางมาหาคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนความรู้สึกใหม่ตอนนี้ และสามารถมองตัวเองให้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่คุณปรารถนาได้ คุณจะสามารถเปลี่ยนเงื่อนไขของอัตตาของคุณ และของคนอื่นได้ ที่มีส่วนทำให้เกิดกระบวนการเหล่านี้ในชีวิตคุณ ด้วยการรับรู้ว่าจิตวิญญาณอันทรงพลังอยู่ภายในตัวคุณ คุณไม่เพียงละทิ้งอัตตา ซึ่งทำให้คุณแยกตัวออกจากจิตวิญญาณ แต่คุณยังได้ละทิ้งมุมมองที่มีต่อตัวเองในแบบเดิมออกไป เมื่อคุณตื่นขึ้นไปสู่ตัวตนสูงสุดของคุณแล้ว คุณจะละทิ้งความเชื่อที่ว่าคุณเป็นชีวิตที่แยกออกไปได้จากการฝึกฝนในทางปฏิบัติ ต่อไปนี้เป็นความคิดที่คุณถูกปรับสภาพมาจนเคยชิน ซึ่งทำให้อัตตาของคุณเข้ามาควบคุมชีวิตคุณ จนทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถรู้ได้ว่าคุณต้องการอะไร และอะไรที่ต้องการคุณ ข้อหนึ่ง ฉันไม่ได้เป็นผู้กำหนดชีวิตของตัวเอง อำนาจนั้นอยู่นอกเหนือตัวฉัน ความคิดแบบนี้ทำให้ความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณเนี่ยเป็นอะไรที่อยู่นอกตัวคุณ คนส่วนมากมักจะหาข้อแก้ตัว แล้วก็โยนความผิดให้กับคนอื่น คุณสามารถขจัดความคิดเช่นนี้ได้ออกไปเมื่อไหร่ก็ได้โดยเริ่มต้นที่ว่าการเชื่อว่าตัวคุณเองนั่นแหละคือพลังอันยิ่งใหญ่ในจักรวาล จงตอกย้ำความเชื่อนี้ทุกวันด้วยการรู้สึกว่ามีพลังชีวิตไหลผ่านตัวคุณ ย้ายความสนใจของคุณจากความคิดที่สนใจแต่เรื่องราวในชีวิตของตัวเองไปสู่ปัจจุบันด้วยการใช้สติระลึกถึงลมหายใจของคุณ รูป เสียง กลิ่น และสัมผัสที่พลังชีวิตของคุณกำลังรับรู้ ข้อสอง คนเราเนี่ยไม่อาจจะกำหนดอนาคตได้ มันเป็นเรื่องของโชคชะตาและดวงดาว นี่เป็นความคิดที่ใช้อ้างกันมาก คนส่วนใหญ่มีสภาพหมดหวังและโทษโชคชะตา นั่นคือพลังที่มองไม่เห็นว่า พลังเนี้ยที่เป็นเชิงลบ มันกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นผลลัพธ์คุณ ทำให้คุณพ่ายแพ้ในโลกความเป็นจริง คุณจะต้องกำจัดความเชื่อที่หลอกหลอนคุณว่า คุณไม่มีอำนาจในการดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่าง แน่นอนว่าคุณจะต้องเชื่อว่าคุณสามารถดึงดูดได้ คุณเป็นพระเจ้าในตัวคุณ คุณเป็นจักรวาลทั้งหมด ไม่ใช่อะไรบางอย่างที่อยู่นอกเหนือตัวคุณ คุณนั่นแหละที่เป็นพลังงานนั้นที่อยู่ในสรรพสิ่ง ข้อสาม ฉันเคยลองมาแล้ว แต่มันใช้ไม่ได้ผล นี่เป็นสภาพที่คุณเชื่อว่า ถ้าคุณเคยลองอะไรสักครั้งหนึ่งแล้วไม่ได้ผล การพยายามต่อไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ต่อไปนี้ให้คุณคิดว่าฉันจะต้องเดินหน้าต่อไป ข้อสี่ มีแต่คนที่ฝึกจนอยู่ในขั้นสูงเท่านั้นที่กำหนดอนาคตได้ นี่เป็นคำพูดของอัตตาที่บอกคุณว่าคุณไม่ใช่และไม่เหมือนคุณไม่คู่ควร จงทิ้งความคิดเหล่านี้แล้วมองให้เห็นตัวเองว่าเราเนี่ยสามารถเชื่อมโยงกับพลังของเราได้ เรามีพลังชีวิตอันประเสริฐที่มองไม่เห็น อย่ายอมให้คนอื่นอยู่เหนือหรือว่าต่ำกว่าคุณ แต่มองให้เห็นว่าเขาทั้งหมดหรือทุกสิ่งทุกอย่างก็คือคุณ คุณจำเป็นจะต้องยึดหลักการนี้เอาไว้ และแน่นอนว่าคุณสามารถประสบกับอนาคตในแบบที่คุณปรารถนาได้อย่างแท้จริง ความคิดทั้งหมดเหล่านี้มักจะวนเวียนอยู่ในหัวของคุณ หลักการของจิตวิญญาณนี้จะช่วยให้คุณเอาชนะข้อจำกัดทางความคิดของคุณได้ คุณจะต้องเริ่มที่จะฝึกคิดเกี่ยวกับตัวเองสมัย และเริ่มที่จะรู้จักตัวตนสูงสุดของคุณ แล้วเราเนี่ยจะรู้จักตัวตนสูงสุดได้อย่างไร ข้อหนึ่ง นิยามอันยิ่งใหญ่ของการรู้แจ้งก็คือ จมดิ่งอยู่ในความสงบ และห้อมล้อมด้วยความสงบ ตัวตนสูงสุดของคุณต้องการให้คุณมีความสงบเท่านั้น คำว่าสงบก็คือ ไม่ตัดสิน ไม่เปรียบเทียบ หรือต้องการให้ใครเอาชนะคุณ หรือคุณจะต้องเอาชนะใคร หรือว่าเหนือกว่าใคร มันต้องการให้คุณมีความสงบเท่านั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจะทำอะไรสักอย่าง ให้ถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันกำลังพูด ทำ และรู้สึกเนี่ย ทำให้ฉันสงบหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่ ก็จงทำสิ่งนั้นต่อไป ถ้าไม่ใช่ก็ย้ายโฟกัส และคุณก็จะพบกับปัญญาที่อยู่ในตัวตนสูงสุดของคุณ แบบเร็วและณขณะนั้นด้วย ถ้าคำตอบคือไม่ใช่ ให้เตือนตัวเองว่าอัตตาของคุณหรือว่าอีโก้เนี่ยกำลังทำงาน อัตตาเนี่ยชอบความสับสนวุ่นวายเพราะว่ามันต้องการแสดงให้คุณเห็นครับว่าคุณแยกตัวเองจากทุกคนรวมทั้งจิตวิญญาณ มันจะพาคุณไปในทิศทางของการตัดสินและเปรียบเทียบซะมากกว่า ทำให้คุณต้องการเป็นคนถูกและเป็นที่หนึ่งให้ได้ คุณจะรู้จักตัวตนสูงสุดของคุณได้ ด้วยการฟังเสียงที่ต้องการ แน่นอนว่าคุณจะต้องเกิดความสงบเท่านั้น จึงจะฟังเสียงเรียกภายในใจได้ ข้อสอง ความสงบจะทำให้คุณอยู่เหนือข้อจำกัดของร่างกาย และนี่เป็นเป้าหมายตัวตนสูงสุดของคุณ การที่เราเนี่ยเชื่อมต่อตัวเอง ให้เวลากับตัวเองนะครับ นั่งสมาธิก็ได้ หรือว่าหลับตาก็ได้ เชื่อมต่อภายในให้ตัวคุณสงบและปลดปล่อย ปลดปล่อยความเครียดทั้งหมด ปลดปล่อยความกังวลทั้งหมด เมื่อคุณนะครับใช้เวลาเชื่อมต่อกับตัวเอง นั่งสงบสงบหรือว่าสมาธิก็ได้ แสงสว่างจะเกิดขึ้นภายในใจคุณจนคุณรู้สึกได้ แสงสว่างนี้จะเป็นตัวเชื่อมคุณเข้ากับพลังงานแห่งการกำหนดอนาคต คุณจะเหมือนกับอาบอยู่ในแสงนี้และรับรู้ได้ถึงพลังนี้เวลาที่คุณสงบเงียบอยู่ภายในใจ นี่ไม่ใช่แสงสว่างของโลกใบนี้ครับ แต่มันจะช่วยให้คุณอยู่เหนือโลกทางกาย จำไว้ว่าคุณไม่สามารถอยู่เหนือมิติทางโลกได้ ถ้าคุณยังอยู่ในโลก ตัวตนที่แท้จริงหรือว่าตัวคุณที่มองไม่เห็น สามารถดึงดูดพลังงานของแสงอาทิตย์ สายลมและดวงดาวทั้งหมดบนฟากฟ้าได้ ข้อสาม อย่าปกป้องตัวเองจากทุกสิ่งหรือทุกคนบนโลกใบนี้ คุณจะต้องรู้จักที่จะอยู่กับพลังในรูปแบบที่สูงขึ้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบนโลกใบนี้ก็ตาม คุณจะต้องทำตัวเป็นเหมือนกับนักปราชญ์ผู้ปฏิเสธที่จะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับทุกอย่างบนโลกใบนี้ นี่เป็นการท้าทายมากกับตัวตนสูงสุดของคุณครับ มันขัดแย้งกับความเป็นจริงบนโลกที่คุณได้สัมผัสมองเห็นและมีรูปร่าง จงใช้แสงสว่างที่อยู่ภายในตัวคุณ จิตวิญญาณคุณ ไปสู่หนทางที่ถูกต้องของคุณ ปล่อยให้คนที่ไม่เห็นด้วย ไม่เชื่อคุณเป็นไปตามแบบของเขา คุณแค่มีความสงบก็พอ ถ้าคุณมีความสงบในใจจริงๆ คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรก็ตามกับคนเหล่านี้ที่ไม่เห็นด้วยและไม่เชื่อในตัวคุณ ไม่จำเป็นต้องอวดพลังที่มีในตัวคุณ คุณรู้ในพลังของคุณก็พอแล้ว และนั่นมันเพียงพอแล้วสำหรับคุณ ข้อสี่ ศรัทธาในปัญญาที่สร้างคุณ คุณกำลังพัฒนาศรัทธาที่อยู่เหนือความเชื่อหรือว่าคำสอนใดๆ ความเชื่อนี้เป็นพลังสำคัญที่จะนำคุณไปสู่อิสรภาพของคุณ และนี่ก็เป็นหลักการข้อที่หนึ่ง หนังสือคู่มือสร้างอนาคตให้เป็นจริง Dr.Wayne Dyer หัวข้อรู้ถึงตัวตนสูงสุดของคุณ และเดี๋ยว อี พี หน้ามาต่อกันกับหัวข้อที่สองนะครับ ใครที่ชอบเนื้อหาของ Dr.Wayne ครับ พิมพ์ให้หน่อยครับว่าชอบครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับ สำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิตมั่งคั่งร่ำรวย โอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า สาม ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการ โค้ชนักธุรกิจออนไลน์ และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า สิบสี่ ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า สาม ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับ ตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง สี่สิบ ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยสกิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จ ทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอท ไซน์ โอ พี พี เอ อี เอส เอ เอ็น นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ